ค่ะ วันนี้จะมาทดลองให้ดูนะคะ อันนี้ปุ๋ย แร่ธาตุภูเขาไฟ นะคะ จะมาใช้ กับบ่อ ปลานะคะ นี่นะคะ นี่คือ เมล็ดปุ๋ยของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ปกติว่าใส่ไป หลายครั้งแล้วค่ะ แต่ว่าจะมาทดลองให้ดูว่าเนี่ยค่ะ เนี่ยนะบ่อปลาลูกปลาตัวเล็กๆ เราใส่ไปเลยค่ะ ปลอดสารนะคะ เป็นออร์แกนิก เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ช่วยเพิ่มออกซิเจนในน้ำนะคะ นี่ค่ะ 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 นะคะ ปลาไม่ตายไม่เป็นอันตรายนะคะ เนี่ยเพิ่งซื้อมา ซื้อปลามานะคะ ก็คือปรับสภาพตั้งแต่ เพิ่งมาอยู่บ้านลูกอะค่ะ ต้นไม้แย่มากเลย เราก็เลยใช้ปุ๋ย สิงโตนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ต้นเห็นไหมคะ ต้นไม้ใบไม้เห็นไหมคะเนี่ยค่ะ แล้ว ก็เลยไปซื้อปลาหางนกยูงมาเลี้ยง มีลูกแล้วนะคะเนี่ย ไปซื้อมาช่วงก่อนตรุษจีนนิดๆหน่อยๆค่ะ เนี่ยค่ะ ฝากติดตามคลิปด้วยนะคะ